ขอกราบอาราธนาครับ นั้น พิธีกรจะได้นำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีล
สีลังวิโส ทะเย
สาธุ ปราโมทธรรมกิจนะครับ พระครูโสพลนิโครธารักษ์พระปลัดจักรพัฒน์
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทังนะมามิ อารัตนาวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะโสอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังมิจฉาจาราเวรมณีปะทังสมาธิยามิ
มุสาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
งานวันสงกรานต์ ซึ่งวันนี้ เทภวันตุเตภวตุสา
ท่านร่วมอนุโมทนาครับสาธุ
พระพุทธสิหิงค์อันเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดสงขลาของเรานมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพี่น้อง ชาวสงขลาที่รักทุกท่านครับ ผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญตักบาตรกับพี่น้องชาวสงขลา เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ลานคนเมืองไปตามถนนสายต่างๆการให้ท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยตุลพิษพรชัยมีอายุวันนะสุขภละตลอดไป สวัสดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ในนาบุญ ของวัดไซงามนะครับ โดย พัฒนาได้นะครับซึ่งวันนี้ ลูกๆเณรทุก คณะพระภิกษุ วัดไซงามและก็วัดต่างๆในเขตจังหวัดร้อยรูปถือว่าเป็นสิริมงคลท่านกล่าวไว้แล้วสงฆ์ นะครับโดยพร้อมด้วยพระ เดชพระคุณดรพระครูวีระพระพุทธมนต์นะครับที่หน้ามณฑปนะครับท่านแจ้งไว้แล้วนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ ที่ลูกเณรได้ทำหน้าที่ของ อ่า ที่ ครับนับว่าเป็นบุญกุศลนะครับลูกเณรทุกท่านของเราได้ทำหน้าที่
คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน
ตอนนี้นะครับท่านอาจารย์ดรพระครูวิรัตธรรมโชตินะครับ
ให้ลง ร้อนร้อนน้ำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจความรักคือความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน